Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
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 ก็
ดีใจมาก
อย่างแรกเลยรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ได้เรียกมาเป็นตัวแทนในเผ่าน้ำนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมแล้ว
ก็ครั้งแรกเลยที่ที่ได้มางานแบบเป็นแบบนี้ เพราะว่าจริงๆก็ติดตามอวตารมาตั้งแต่เด็กๆกับต้าอยู่แล้วใช่ครับ
เนาะ ใช่ คือชอบมาก แล้วก็ติดตามมาทุกๆภาคเลยก็รู้สึกว่าภาคเนี้ยน่าจะมีอะไรพิเศษ
ใช่ครับ
แล้วก็น่าดูมากๆครับผม
ครับ แอคชั่นมันมากขึ้นยิ่งใหญ่มากขึ้นครับ เป็นสีฟ้าแน่นอนอยู่แล้ว
เป็นเผ่า สีฟ้าก็เผ่าน้ำอยู่แล้วครับ
เผ่าน้ำ ครับ
ใช่
ใช่เลย
กระโดดลงใช่ครับต่อมแหละไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวต้าจะโชว์ซิกแพคตรงนี้
ใช่ครับจะอะไร ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวเลย
<laughs> ครับ เรียกว่าอลังการมากเลยนะ ผมเข้าไปดูตะกี้เหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่ง
ยิ่งใหญ่มาก ใช่ เหมือนได้เข้าไปอยู่ในโลกของหนังอวตารจริง ๆเลยครับผม
ครับ จริงครับ
ใช่ครับ วัน
ครับ
สิบเจ็ด ธันวานี้นะครับผมก็จะได้พบกับความยิ่งใหญ่ของอวตารแล้วนะครับผมก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะได้มาเจอกับดินแดนใหม่เผ่าใหม่
ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ รับรองว่าเอ่อภาคนี้เรียกว่า
ใช่ครับ แอคชั่น
แอคชั่นอะไรมันแน่นอนครับ
ใช่ครับฝากด้วยครับ
เหตุการณ์ค่ะ
ครับหหายแล้วครับผม
ก็คือสามารถเต้นได้เหมือนปกติ
ก็จริง
เต้นได้แหละครับผมแบกพี่เขาก็ได้แล้วครับผมเอ้ยอ่ะ
เอ้ย ตายแล้ว
<laughs> ได้แล้วครับผมเฮ้ยเอ๊ะอาได้ปกติแล้วครับผมครับผมครับก็ระวังครับระวังพวกตกหลุมอะไรอย่างงี้ไม่ได้ครับผม
ครับ อืม
ใช่ครับตก
ตกหลุมรักได้ไหมตกหลุมรักได้ไหม
ตกหลุมรัก ตกหลุมรักได้อยู่
เฮ้ย
<laughs> นี่
หันมามองด้วย
จะมีความหวาดระแวงไหมคะเวลาที่แบบถ้าต้องเต้นหรือต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับกระกระแทกก็ยังมีเสียวๆบ้างครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือหายปกติแล้ว
อืม ก็แบบตอนถ่ายซีรีส์อยู่เนี่ยเวลาจะจับแขนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ต้องแบบต้องระวังมากแล้วต้องแบบเสียวจะหักด้วย
ใช่ ผมผมหักด้านไหนนะพี่
หักด้านนี้
ด้านซ้ายเออขอบคุณมาก <laughs> ผิดไปหมด <laughs> นะครับ
save น้องใช่ครับเพราะว่าต้องแบบต้องช่วยระวังอะไรเนี่ยกลัวเขาจะหักจะเจ็บอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่
โดยปกติจับน้องแรงมากเหรอคะ
ตอนแรกๆก็เล่นก็แบบหมั่นเขี้ยวแต่หลังๆมาแบบต้องทะนุถนอมมากขึ้นหมั่นเขี้ยวแบบหมั่นเขี้ยวอันนี้
เออ อันนี้ <laughs> เออนะครับ
ครับ
หน้าสว่างสวัย <laughs> อาจจะเป็นเพราะแฟลชเยอะครับ <laughs> ตัดผมด้วยใช่ใช่
ตัดผมด้วยตัดผมตรงใหม่ ครับ
ตัดผมเพราะอะไร
ครับผม ตัดผมเพราะ
มีซีรีส์
ตัดใจจากเธอไม่ได้เอ้ยไม่ใช่
<chuckles>
มีซีรีส์ใช่ครับเราก็เข้าเข้าบทรักครูก็ต้องเปลี่ยนทรงหน่อย
ครับ ใช่ครับเปลี่ยนทรงใหม่
พูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นคะทำไมสนั่นโซเชียลขนาดนั้น
ใช่
คุณจุงใช่ไหมฮะ
คุณจุงซี
คุณจุง
ซี ที วี
เขาแอบถ่ายเรา
ชั้นสามสิบ
ใช่ก็จริงๆก็เล่นกันเป็นเล่นปกติอยู่แล้วฮะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ถ่ายลงอะไรนี่
อะไรอย่างนั้น
แต่คุณจุงเขาแบบเห็นปุ๊บแล้วเขาก็ถ่ายเลย
<laughs> ถ่ายก็ไม่รู้ตัวฮะใช่ครับ
ใช่
รู้เธอรู้ตัวไหมคะว่าโดนถ่ายขนาดนั้น
ไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยเพราะผมหันหลังให้จุงอยู่ไง
ใช่
มารู้อีกทีก็เอ๊ะทำไมคนแท็กอะไรในใน X เต็มไปหมดเลย แล้วเข้าไปดูก็อ๋อคุณจุงนี่เอง
ใช่ อ๋อ เป็นคนลงนะฮะครับ
ครับ
คือหลายคนก็แบบเอ๊ะโดยปกติต้องเล่น กันขนาดนั้นเลยเหรอ
ปกติมากแบบเล่น
ปกติก็เล่นเล่นปกติอยู่แล้วครับ
ครับ ก็
ก็ ก็เล่นเป็นปกตินะ
แล้วเล่นอย่างนี้บ่อยๆไหมคะออกสื่อบ่อยๆ
ออกเสียง
โอ้โห เขินเหมือนกันนะเนี่ย
เขินเขิน
ลองเล่นดูลองเล่นดู
เออลองเล่นด้วย
ลองให้เหรอ
เออ
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห
แค่เออ
โอ้โห
ตอนนี้จูงเป็นร้อยแล้วนะ
จุง โอ้จุงเป็นร้อยเลยตอนนี้
โอ้โห เขินเหมือนกัน นะครับ
ครับ
ครับ
สนิทมากครับ
สนิทมาก
คือผมไว้ใจเขาแบบไว้ใจมากแบบคุยได้ทุกเรื่องจริงๆแล้วก็
ใช่
แบบทำงานด้วยกันแล้วแล้วเป็นครั้งแรกที่สนิทกันแบบจริงๆอะครับใช่
ใช่ คือตั้งแต่มาทำงานด้วยกันแล้วรู้สึกว่าสนุกทุกวัน
คุยได้ทุกเรื่องแล้วก็ปรึกษากันแบบตลอดเลยครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ตอนนี้ซีรีส์ถ่ายไปถึงไหนแล้วคะ
โอ้
ก็
ก็ <laughs> น่าจะเกินครึ่งแล้วตอนนี้
เยอะมาก เกินครึ่งแล้วครับใช่
ใช่ครับก็เร็วๆนี้ก็น่าจะได้ติดตามกัน
ใช่ครับต้นปีหน้าก็น่าจะได้รับชมกันแล้ว
ใช่ครับผม
ทั้งสองเรื่องเลยมีทั้ง Scarlet Heart Thailand แล้วก็มีรักครูเท่าโลกครับ
อืม รักครูเท่าโลก Love You Teacher ครับ
ตาลิมปิก
Starlympic
ครับ โอ้ย
ก็ ไม่ได้
ก็จริงๆก็มีมีเรียกว่าฟุตบอลนะฮะ
ก็มี ใช่มี
วางแท็กติก
เทคนิค
แท็กติก
<laughs> เป็นวางแผนวางแผน
เป็นวางแผนอยู่เพราะว่าจริงๆทีมผมก็ย้ายสีครั้งแรก
ใช่ อืม
เป็นสีดำด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะปีแรกเราอยู่สีขาวกันมาแล้วปีนี้เราย้ายฝั่งเป็นสีดำ
ใช่
ก็มีเตรียมตัวอยู่เพราะว่าเจอเพื่อนใหม่
ใช่ อืม
หลายๆคนแล้วก็
ก็ต้องมีการปรับแผนกันหน่อย
ปรับแผนกันหน่อยแล้วก็มีเตรียมโชว์มีอะไรเนี่ยฮะส่วนใหญ่จะเน้นไปทางโชว์เพราะว่ากีฬาจะเน้นดูครับไม่ค่อยออกแรงเท่าไหร่
ใช่ครับ อืม อืม <laughs>
กลัวใครเหรอฮะ
กลัวใคร
ยำเกรง ในทีมเหรอฮะทีมตรงข้าม
อื้อหือ ทีมตรงข้าม
ทีมตรงข้ามน้องโฟร์แล้วกัน
ฟุตบอล
ใช่โฟร์เก่งมาก
อ่ะ จริงเหรอ
สับทีงงไปเลยอะ
นี่
หลบแบบดิจิตอลเหรอ
<laughs> นี่ เรียกว่าไปซ้ายไปโฟร์ไปขวาไอ้
ครับ
หลบเก่งหลบเก่งโฟร์
หลบเก่งเขาเป็นแบบนักกีฬามาก่อนนะเขาก็เตะบอลเก่งครับ
น่ากลัว อืมจริงฮะ
ตอนแรกเห็นบอกว่าตอนนี้ในค่ายเขาไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมกีฬากันเขาซ้อม
ครับ
กับ
มุมกล้องกันเหรอคะ
ซ้อมมุม
เขาซ้อมรักกันครับส่วนใหญ่
ซ้อม <laughs> เรียกได้ว่าใช้ใช้หน้าที่ในในทางที่ชอบ
ซ้อม ครับ
<laughs> นะครับ
ก็เห็นแบบบางคนก็มีไปซ้อมกีฬากันนะซ้อมบอลซ้อมบาสกัน
ครับ ใช่
หมุนตาเพิร์ด ยังไงสิหนึ่งที
นั่นนั่นดิ เตะเตะบอลไปเกี่ยวอะไร
อ่าเดี๋ยวรอ
ครับ
ครับได้เลยครับผมฝากด้วยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอสายตาทั้งคู่นะคะ กดไปได้ค่ะ ใช้ได้กี่ลูก
เด็กๆเสร็จแล้วขอฝั่งนี้หน่อย